สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงงานวิทยาศาสตร์นะ เรื่องที่คุณครูได้นำมาวันนี้ชื่อเรื่องว่าไข่ลอยได้จมได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ในการทำโครงงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะลูกนะอ่าคุณครูขอแนะนำเลยนะคะ น้ำหนึ่งขวดนะลูกนะอ่านี่หนึ่งขวด ต่อไปเป็นเกลือนะคะ เกลือที่เราใช้ปรุงอาหารนี่แหละค่ะ แล้วก็ แก้วน้ำใสๆสองใบนะลูกนะ แล้วมีไข่ไก่ สองฟองนะลูกนะ คุณครูพิสุเอามา แล้วก็ ช้อนนะคะ ช้อนคุณครูพิสุใช้ช้อนด้วยนะคะ อุปกรณ์คุณครูได้แนะนำไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆมารู้วิธีการทำนะคะ ว่าการทำโครงงานเนี่ยมีวิธีอย่างไรบ้างนะลูกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลย คุณครูพิสุให้เด็กๆนั้น อ่าเปิดฝาขวดก่อน เอาน้ำใส่ในแก้ว อ่าสองใบนะคะ ใส่ในแก้วไปเลย อ่าใส่แก้ว อ่านี่ อ่าใส่ไปทั้งสองให้เท่ากันนะคะ อ่าปิดครับฝาขวดก่อน เดี๋ยวน้ำหก แล้วก็สองคุณครูพิสุจะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป คุณครูพิสุเอาแก้วน้ำมาสองใบนะคะ โดยคุณครูพิสุใส่ป้ายไว้ด้วยว่าแก้วที่หนึ่งเนี่ยอ่ะคุณครูขอให้แก้วนี้เป็นแก้วที่หนึ่งนะลูกนะ คือน้ำเปล่าธรรมดาไม่ต้องใส่อะไรลงไป ส่วนแก้วที่สองให้ใส่น้ำเกลือ ให้ใส่เกลือลงไปนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูพิสุจะใส่เกลือลงไปในแก้วที่สอง คุณครูใส่สามช้อนพอนะคะเอาเด็กๆนั่งนับพร้อมกับคุณครูนะลูกนะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ครบแล้วนะคะสามช้อน เอาเดี๋ยวคุณครูขอก้นหน่อย ให้เกลือละลายอ่าคนอีกนิดนึงนะคะ ให้เกลือละลายก่อน นะคะคน อ่าคนไปเรื่อยๆนะคะ พอเกลือเริ่มละลายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเรามาใช้ไข่ไก่กันทั้งสองฟองเลยนะคะ ใส่ไปในน้ำทั้งสองชนิดนี้นะลูกนะเอาพอแล้วเรียบร้อย แล้วก็ต่อไปคุณครูพิสุทธิ์ได้นำ ไข่ไก่ทั้งสองฟองนะลูกนะ คุณครูจะให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราใส่ในน้ำเปล่าจะเป็นอย่างไร และก็ใส่ในน้ำเกลือจะเป็นอย่างไรนะลูกนะ เดี๋ยวเด็กๆพร้อมไหมยังเอ่ยมาดูใกล้ๆเลยค่ะอ่านะคะ คุณครูขอใส่ในน้ำเปล่าก่อนนะลูกนะ อ่าเริ่มใส่ช้าๆอ่าปล่อยแล้วนะ โอเค อ่าตอนนี้ให้เด็กๆลองสังเกตนะคะ แล้วก็ไข่ใบที่สองนะคะ คุณครูพิสุทธิ์ใส่ไปในน้ำเกลือ เด็กๆลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่าเห็นความแตกต่างหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูยกมาให้ดูเลย นี่เห็นหรือยังคะ อ่าเห็นแล้วนะคะ แล้วก็คุณครูพิสุทธิ์จะบอกว่า เห็นหรือยังคะโครงงานของเรานี่คือไข่ลอยได้จมได้นะคะ ข้อแตกต่างระหว่างสอง สองแก้วนี้นะลูกนะ คุณครูให้ดูว่านี่แก้วนี้ใส่เกลือลงไปนะลูกนะ คุณครู พอใส่เกลือไปปุ๊บจะเกิดความหนาแน่นของน้ำจะทำให้ไข่นั้นลอยได้นะคะ พอมีความหนาแน่นปุ๊บพอใส่ไข่ลงไปจะลอยนะคะ แล้วก็อีกแก้วหนึ่ง คุณครูไม่ได้ใส่อะไรลงไปนะลูกนะ พอไม่ได้ใส่แสดงว่าไม่มีความหนาแน่นของน้ำพอทำไข่ลงไปใส่ไก่ลงไป มันจะไปจมอยู่ที่ใต้ท้องแก้วเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะโครงงานของเราก็ได้จบไปแล้วนะคะ ไข่ลอยได้จมได้ ให้เด็กๆกลับไปทำที่บ้านพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอัดคลิปมาให้คุณครูด้วยนะคะ เวลาทำโครงงานตอนทำโครงงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ